ผมแล้วแน่ๆพี่เป๊ปดูทรงละ
มันมี <laughs> มันมี
23
ให้เจดูเจ เดี๋ยวรอเช็คคนก่อน
มี23คนครับ23
กูได้ข่าวมาอยู่ว่าเฮียแก๊งเราแม่งแซะกันเองไอสัตว์เดี๋ยว
ใช่เหรอเอาดีเอาดี
เดี๋ยวไอสัตว์เดี๋ยวแซะกันเองนะพวกมึงนะไอสัตว์อยู่ด้วยกันแซะกันเองนะไอสัตว์กูไม่เคยสอนให้พวกมึงเป็นอย่างนี้กันนะไอเฮีย
เอาดีๆใครวะไอสัตว์
รู้ตัวก็รีบปรับปรุงนะไอสัตว์ก่อนที่กูจะพูดชื่อมึงนะกูรู้ชื่อแล้วนะสองคน
เอาดีๆใครอ่ะ
ใครอยากรู้เลย
เออกูก็อยากรู้เหมือนกันน่ะไอ้เหี้ย
ลุงเดินมาใกล้ผมผมบอก ออกคุก มันมีคนที่แบบชอบมีปัญหากันอยู่สองคนมีไอ้ Jackeyy กับไอ้เป๊ปเนี่ยแหละที่มันชอบมีปัญหากัน
รอ
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วมันแซะกันเองคือแซะเหี้ยอะไรวะ
ก็พูดแบบอารมณ์แบบเหมือนหยอกกันนะลุงแต่ว่าหยอกแบบในแบบในอารมณ์ที่ไม่ดีอ่ะ
แบบไหนบ้างยกตัวอย่างดิ
ใช่ก็อย่างสมมุติว่า ไอ้เป๊ปมันไอ้เช็คอะมันชอบมาหยอกไอ้เป๊ปไงแบบมาหยอกเล่นแบบเอ้ย เป๊ปนู่นนี่นั่นนี้อะไรเงี้ย แล้วไอ้เป๊ปก็จะแบบไม่พอใจอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เจอได้บ่อยประมาณช่วงภาคเช้าลุง
ไม่ต้องให้ดาวินพูด
พูดมาเรื่อยเลย
ก็เชิงแบบถ้าสมมติว่าพี่เช็คเนี้ยพี่เช็คแซวพี่เป๊ปอะไรเงี้ยแบบแซวแบบเรื่องแบบเอ้ยเป๊ปมึงทำอย่างนั้นอย่างงี้ใช่พี่เป๊ปก็จะแบบอารมณ์เสียงแบบเหมือนคนแบบ อารมณ์เสียใส่อ่ะ
อ่า
ใช่ลุงจะประมาณนี้ก็
เดี๋ยวจะคาราคาซัง
ใช่ครับ
งั้นก็จับมันให้มันอยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงเลยตลอด
ได้ครับ
ทั้งวันเอาสักอาทิตย์หนึ่งให้อุ้มกันอ่ะแจ็คอาทิตย์หนึ่ง
ได้ครับได้ เอาเลยครับ เอาเลยครับลุงเอาเลยนะ
ไม่ใครอ่ะใครกูยังอยากรู้ว่าเนี่ยใครอ่ะใครที่มีปัญหากันอ่ะแซะกันเองอ่ะใครอ่ะ
มีใครจะมอบหรือเปล่า
น่าจะเป็นผมกับไอเช็คหรือเปล่าครับ
ทำไมอ่ะคืออะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งมันพูดไม่ค่อยดีกับผมครับ ใช้หมายถึงว่าใช้ลักษณะคำพูดเฉยๆครับ แบบจู่ๆก็เดินมาแบบด่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์หรือบางทีแบบก็มาตีผมตายแล้วก็เดินไปเฉยๆแล้วก็ปล่อยผมรออย่างนั้นครับแบบผมก็ยืนแบบเฉยๆครับแล้วก็มาตีตายแล้วมันก็เดินไปเลยครับ แล้วก็ไม่ชุบไม่อะไรอย่างเงี้ยครับตั้งแต่บ้านไมเคิลแล้วฮะ
แล้วมันอยู่ไหน
ไม่ทราบครับวันนี้
มึงเรียกมาดิ
แต่หัวค่ำมันอยู่
พี่ชักบินอยู่ครับแป๊บนึง
เรียกมาเลยเรียกมันมา
พี่กลับบ้านหน่อยพี่ชัก
เคลียร์ตรงนี้ก่อนมันจะไปรู้สึกไอ้เหี้ยเคลียร์ใจกันเองก่อน เดี๋ยวมึงจะเหม็นขี้หน้ากันอยู่แก๊งเดียวกันมึงแดกข้าวหม้อเดียวกันไอ้สัตว์
ว่าอันนี้ก็ตั้งแต่ ที่ผมรู้ว่าเป็น ก็มันใช้คำพูดไม่ดีตั้งแต่ผมตั้งแต่เราอยู่บ้านไมเคิลกันแล้วฮะตั้งแต่ช่วงนั้นเลย
แล้วมีปัญหามึงไม่มาบอกวะ
ค่อยคุยกับมันครับ
มึงทิ้งเรื่องไว้ทำไมวะ
ผมเลือกที่จะไม่ค่อยคุยมากกว่าครับหมายถึงว่าแบบ ไม่ค่อยแบบคุยนอกจากเรื่องที่แบบว่าเราต้องประสานงานกันครับ จะได้ไม่เป็นปัญหาไอ้ให้มันแบบวุ่นวายคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ลุงให้มาครับพี่
ไปคุยกันเองเลย ถ้าไม่โอเคกันก็1-1จบโลจบเลย เพราะมันอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่แล้วอะ
อะไรวะ
Jackeyy มึงมีอะไรอยากคุยกับกูเปล่า
ตอนพี่แล้ววะพี่
ไม่มีนะ ทำไมอ่ะ
คือถ้าเอาจริงๆโดยเนื้อแท้มันก็ คือกูก็แบบแอบไม่พอใจมึงมาก่อนหน้าเนี่ยเรื่องตั้งแต่มึงแบบชอบเดินกูยืนอยู่เฉยๆใช่ไหมมึงก็ชอบเดินมันกระซิบด่ากูหรือไม่บางทีมึงก็ มาตีกูตายเลยมึงก็แบบปล่อยซึมไปเลยแบบไม่ชุบมึงก็เดินหนีแบบไปเลยอะไรเงี้ย มึงก็น่าจะสังเกตออกใช่ป่ะว่ากูไม่ค่อยคุยกับมึงเพราะทั้งๆที่กูกับมึงสนิทกันมานานแล้วถูกต้องไหม
คืออะไรอ่ะ
หมายถึงว่ามึงมีอะไรอยากจะคุยกับกูไหมเพราะว่ากูอ่ะมันติดใจกับมึงนิดหน่อยตรงเนี้ยแค่นี้เองแค่เรื่องนี้เองเรื่องอื่นไม่มีอะไรเพราะว่าเรื่องอื่นกูก็คุยกับมึงปกติถูกต้องไหม
เออเออใช่
เพราะกูกับมึงสนิทกันมานานแล้ว
ทำอะไรให้มึง ไม่กูไปทำอะไรให้มึงไม่พอใจเนี่ย
ไม่มีหมายถึงว่าตอนเนี้ยไม่มีแต่หมายถึงว่าเรื่องที่กูติดใจกับมึงอะคือเรื่องตั้งนานมาแล้วที่แบบว่าเราดูเหมือนไม่ลงรอยกันอะนึกภาพออกปะ
ตอนไหน
นานแล้วตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่ช่วงบ้านไมเคิลแล้ว
แล้วมึงไม่พูดกับกูล่ะ
มึงก็ไม่พูดกับกูเหมือนกันเพื่อนมึงก็ไม่พูดกับกูมึงก็เลือกที่จะไม่คุยกับกูกูเคยจะคุยกับมึงแล้วแบบเช็คกี้มีอะไรจะคุยกับกูไหมมึงก็ไม่คุยมึงก็เดินหนีกูตั้งแต่บ้านไมเคิลแล้วเพื่อน
อะไรวะ กูก็ทักข้อความกับมึงแทบทุกวันนะ
กูก็คุยข้อความกับมึงกูก็ตอบถูกต้องไหม แต่หมายถึงว่าเรื่องนี้ที่กูเรียกมึงมาคุยตั้งแต่วันนั้นแล้วอ่ะแบบมึงมีอะไรโกรธกูหรือเปล่าตั้งแต่กูถามมึงใช่ไหมที่มึงชอบมาตีกูอ่ะ นะแต่มึงก็ไม่คุยกับกูมึงก็บอกไม่มีแล้วมึงก็เดินหนีมึงก็บอกไม่มีแล้วมึงก็เดินหนี ซึ่งกูกับมึงอ่ะสนิทกันมาตั้งนานแล้วกูก็เลยถามมึงตั้งแต่ตอนนั้นนานแล้วว่าแบบมึงมีอะไรอยากคุยกับกูไหมมีอะไรไม่พอใจกูเปล่านานแล้วอ่ะแต่มึงก็ไม่คุยอ่ะ
ไม่มีนะมึงไม่เคยถามนะ
กูถามมึงหน้าบ้านเลยวันนั้นอ่ะตอน ตี 2มั้งก่อนที่จะไปฟาร์มอ่ะ กูยังจำได้อยู่เลยบ้านไมเคิล
แต่กูก็ตอบว่าไม่มีไปแล้ว
มึงตอบว่าไม่มีแล้วมึงก็ขับรถพิวไปเลยกูก็แบบอ้าวแล้วทำไมไม่คุย
เอ้าแล้วไม่มีมึงจะให้กูพูดอะไรล่ะ
ตินมันมีคนพูดไม่ตรง
ฟังเลยฟังเลยจะเป็นฟังเลย
ก็ประมาณนั้นน่ะแล้วตอนเนี้ยเขาบอกว่าเราอ่ะแซะกัน สองคนตอนเนี้ย
แทงผมเลยผมเราจะพูดไม่ตรง
กูก็ไม่รู้ว่ากูไปพูดอะไรไม่ดีกับมึงตรงไหนหรือเปล่าหรือมึงมีอะไรพูดไม่ดีกับกูตรงไหนไหมเรามีอะไรอยากคุยกันตรงๆเปล่า แต่กู
คือพวกมึงอ่ะคือพวกมึงไม่พอใจกันที่กูรู้มาเอาง่ายๆแต่ว่ากูไม่รู้ใครที่ไม่พอใจนะ
มันก็มีผมที่ติดใจเรื่องนั้นแหละฮะเรื่องเดียวเท่านั้นแหละ ที่ผมพูดไป
ก็พูดไปก็พูดไปก็พูดไป
ไอ้ส่วนกูไม่มีส่วนกูไม่มี
แหละกูก็แบบมึงก็ไม่ค่อยคุยกับกูถูกต้องไหมล่ะหลังจากที่กูถามมึงตอนนั้นอ่ะมึงก็จะมีแค่ข้อความคุยกับกูกูก็จะความคุยกับมึง
ต่างคนต่างมีหน้าที่ไงถ้ามีอะไรก็คุยก็ปรึกษากัน
เอ้ยในนี้ใครขับฮอเป็นบ้างอ่ะใครขับฮอเป็นแทนไอ้ Jackeyy บ้าง
ผม
ไอเจียกุญแจมาดิเอากุญแจกับไอ้ Jackeyy มาเอาฮอมา
พี่เป่าไงเสียเลย
จีมึงไม่ไอจีมึงจะรับเงินหรือยัง รับเงินเดือนทุกหน้าที่แล้วไม่ได้ไอสัตว์
อะไรพี่เปา
572ครับ572
พี่เปาอยากขับป่ะพี่
กูยังขับโง่อยู่เลย
ก็ไม่มี
ไม่มีแย่แล้วแย่แล้ว
แย่แล้ว
ให้มันไปบินเนี่ยให้มันไปบินน่านฟ้าอยู่คนเดียวอ่ะพูดอยู่คนเดียว
เหงาอ่ะเหงาคนเดียว
มันไม่มีวอ
เดี๋ยวผมคอหาพี่จีโทรไว้
คุยกันต่อดิ
จริงๆก็ไม่มีอะไรครับผมแค่อยากจะคุยกับมันแค่นั้นเฉยๆว่าตั้งแต่ตอนที่มันชอบมาตีผมหรือชอบมาด่าผมมันมีอะไรไหมแต่ตอนนั้นมันก็เลือกที่จะไม่ได้คุยกับผมครับมันก็บอกว่าแค่ไม่มีอะไรเงี้ยหลังจากนั้นมาผมก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยคุยเล่นกับมันเท่าไหร่นอกจากตอนประสานงานเท่านั้นครับ มีแค่นั้นจริงๆไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้แล้วครับ
มันคิดว่าสนิทว่าแบบจนแบบเล่นได้อะไรหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
เห็นมา
ซึ่งไม่รู้ว่าเป๊ปอาจจะคิดมากหรือเปล่า
คือมัน
เขารู้จักกันมานาน
ผมไม่ได้คิดมากเรื่องนั้นครับพี่แต่บางทีมันก็แบบว่าบ่อยเกินนะ
อยู่ๆก็เกินไปอะไรประมาณ
ก็เดินมากระซิบแบบควายโง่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 ควายพองตายอะไรเงี้ย โอ้ไม่แต่คือเรื่องความเป็นเพื่อนกันอ่ะคือเป็นเพื่อนกันนะครับคือผมกับมันเป็นเพื่อนกันมานานแล้วครับนานแล้วตั้งแต่เข้าประเทศด้วยกันมาเลยฮะ
ไม่มึงไอ้ Jackeyy มึงรู้เรื่องข้างนอกของเป๊ปแล้วใช่ไหม
ไอแมวร้องเมียว
บางคำมันไม่ควรไง
แต่ผมไม่ได้ติดใจเรื่องป๊าป๊าผมโอเคผมโอเคเรื่องพ่อผมเรื่องโอเคผมอยู่แล้วผมไม่ได้ติดใจอะไรตรงนั้นอะไรเงี้ยนะครับบางทีมันก็แบบมีอะไรทำไมถึงไม่บอกกันอะไรเงี้ยฮะ พอผมถามมันมันก็ไม่คุยกับผมไงผมก็เลยถามมันตรงนี้แล้วว่าคำแรก
ก็มันไม่มีอะไรในใจจริง
ๆนั่นแหละ
ที่พูดที่ทำที่อะไรก็คือเล่นมึงก็เล่นกูก็เล่นแค่นั้นเองทุกคนก็ ประมาณนี้ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษกับมึง
ก็ไม่มีอะไรก็ตอนนั้นจริงๆผมก็ไม่ได้มีอะไรกับมันครับก็ไม่เคยอยากให้เกิดปัญหาเป็นเรื่องใหญ่ครับจริงๆก็มีแค่นั้นจริงๆเลย นั่นแหละครับลุงแจ็คมีแค่นี้เลยครับ จริงก็ไม่มีแล้วงั้น Jackeyy กูขอโทษที่ อะไรก็ตามแต่ที่กูอาจจะทำให้มึงไม่พอใจในเรื่องก่อนหน้านี้แล้วก็ ทั้งหมดที่กูเคยทำกูขอโทษ
ไม่กูมากกว่ากูเพิ่งมาแต่กูทำให้มึงเดือดร้อนหรือเปล่า
กูไม่ได้เดือดร้อนอะไรไม่เกี่ยวอะไรตรงนั้นเพื่อนไม่เกี่ยวกูขอโทษโอเคไหม
2 วัน มึงต้องอุ้มกันตลอด2 วัน
ก็จะเล่นกันยังไงครับลุง
ก็ต้องอุ้มกัน2 วันไม่สน เวลามึงอยู่ที่พื้นมึงก็ต้องอุ้มกัน
เหมือนมึงติดเป้งอะ
หลังจบ story ได้ไหมครับลุง
ไม่หลังเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยแล้วก็ต้องคุยกันแบบว่า feel แฟน ถ้ามึงทำไม่ได้กูจะปรับมึงคำละล้านถ้ามึงหลุดแบบไม่ใช่ feel แฟนอ่ะ
เธอ
เฮีย
เธอเฮียอะไร มึงว่ามึงกันสองคนนู่นไอ้เฮียกูไม่ได้อยากได้ยิน
เธอเบิกพอหรือยังอ่ะ
มาทงมาเธอไอ้สัตว์
จริงๆไอ้เช็คกี้มันรักมึงเว้ยกูรู้เวลาที่มันทำแบบนั้นเป็นเพราะว่าแบบมันแบบเหมือนจีบมึงอ่ะเมื่อเลยแบบอยากให้มึงแสดงอาการอะไรกับมัน
และหน้าแม่งหนวดเฟิร์มทั้งคู่ด้วยไอ้สัตว์
ตั้งแต่หลังจบ story ไม่ได้เหรอครับลุง
ไม่หลังตั้งแต่ตอนนี้เลย
ผัดกันเลย
เวลามึงตีมึงก็ต้องอุ้มกันอ่ะ
ถึงตีฝั่งตรงข้ามก็ต้องอุ้มกันใช่ไหม
ใช่ถูกต้องมึงก็คุยกันเองว่าใครจะเป็นคนอุ้มใครจะเป็นคนอยู่ข้างบน
ฮะผัดกันอ่ะใครลุกใครรับอ่ะแบ่งวันกัน
ใครลุกใครรับ
อยู่ข้างบนได้ปะล่ะ
ได้กูอยู่ข้างล่างได้กูสบายกว่า
พี่พูดอย่างนั้นได้แปลกๆว่ะพี่
ไม่พี่เนี่ยก็มี2 วันเนี่ยก็ผัดกันเลยพี่ต้องมี2 วันน่ะ
มึงก็ผัดกันขึ้นดิ
พี่
หมายถึงขึ้นฮอแหละ
อืมใช่ไม่คืออุ้มไงอุ้มไงอยู่ผัดกันอยู่ข้างบนไง
ขึ้นอยู่บนบ่าบนไหล่อ่ะ
อ้วนอุ้มเขาหน่อยอ้วน
พี่ระวังจับเกียร์ผิดนะ
เอาไปมันรอละไปดีกว่างั้นอะ
ไปเด้ กูบอกว่าไงพวกมึงต้องทำรายการกูบอกมึงว่าไงสองคนมึง
มารถเข้ามาเดี๋ยวจะขอขับรถไปก่อนครับลุงมันตอนขับรถไม่ได้
แล้วกูจะคุยอะไรกับใครอ่ะ
เออวะ
พี่แบบเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรเลยพี่
ไม่อยู่ไหนอะ
เพราะพี่เป็นตำรวจ
อยู่สามมีเลนซ้ายครับสามมีเลนซ้าย
อย่าพี่
หาพี่จง
ไม่มีหักเคลียร์แล้วผมมีหักเคลียร์แล้ว
โอเค เดี๋ยวเลย วออะไรวะอะไรวะ6อะไรวะ
745 6745
745เร็วๆดิ ไปยอแบบ
อะไรอะไรอะไรสี่อะไรบนรถวะ อะไรนะ
มึงจะกระซิบทำไมอ่ะมึงก็พูดดังๆเอง
เจ้าคู่อ่ะจีมเจ้าด้วยอ่ะจี
ไม่
ไปที่ไหนอ่ะ
เป็นแฟนแล้วเนี่ย
ไปทะเลทรายพี่สุดสนามบินอ่ะ
ตัวเองกับกูเนี่ย
สนามบินโอเค
สุดเลย
มึงจะยิ้มทำไมมึงยิ้มทำไมสัตว์มึงยิ้มทำไม
ไม่ล็อกเหรอ
ยิ้มนะปกติ
เอาไปเลยเดี๋ยวพี่ไปล็อกตรงนั้น
ไม่จริงๆพี่ไปเอาห่อที่นู่นได้นะที่เลเวลทะเลทรายอ่ะไม่ไปเลเวลไปผมแวะเลเวลทะเลทรายก่อน
รอ ไปรอเอ้ยไม่ได้เดี๋ยวหลุดเอาไปรอเลยไปรอนู่นเลยไปเดี๋ยวขับตามไป
ได้
ไปรอเลเวลทั้งหมดเลยไป แต่รอลุงเดี๋ยวขับให้ลุงขับตามไป
เลเวลเลยทรายเลย
เลยไปเลยไปเลย
เลเวล ของทัน
เอ้ยแล้วก็ไอ้เป๊ปอยู่ปะ
ครับลุง
ต่อไปนี้มึงห้ามใช้วงกระซิบกับปกติ
โอเค
อ๋อแล้วก็อย่างเดียวด้วย
ครับลุง พี่ Jackeyy เหรอครับลุง
เธอจ้าชุบ
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันสองคนเลย
แปรครับแปร
ชุบเขาหน่อยนะเธอ
พี่เต๋ยหยุดเถอะขอร้อง
เต๋ยอย่ารอ
นะพี่เต๋ย
จะนั่งจะเวลาชุบพี่เป๊ปต้องพูดด้วยนะพี่เธอเขาชุบเธอแล้วนะ
เอา
พี่เปาพี่เปาพี่เปา
อะไรอ่ะ
feel แฟนแบบแฟนนักเลงได้ไหมครับลุง
ไม่ได้
เลเวลนอกเมืองลุงเลเวลนอกเมือง
คอกเลย
เขาชุบเธอแล้วเดี๋ยวเธอลุกไปเล่นเลยนะ
พี่ก็พูดดิที่รักกูชุบมึงกันไหนสัตว์
อย่างไร feel แบบ hard
ไอพี่ตาดิดก็ได้พี่เป๊ปตาดิดอ่ะตาดิดอ่ะ
ถ้ามันหลุดถ้ามันหลุดแบบถ้ามันหลุดไม่พูดว่าแบบ
ก็คือ
แฟนอ่ะ
มึงก็ได้เงินล้านหนึ่งจากมันอ่ะ
ใช่โดนปรับ
โอเคเลย
แล้วก็คือสมมติถ้ามึงจับได้ก็คือมึงก็ได้เงินล้านหนึ่งจากมันถ้ามันเอาเงินมากูว่ามาจ่ายคนที่จับได้แทน
ทางรวยทางนี้แหละ
ทางเลย
เดี๋ยวตามตู่กันลืมอ่ะ
พี่เช็คเดี๋ยวพี่เช็คลองเรียกชื่อพี่แป๊บหน่อย
เฮียเต๋ยมึงอีกแล้วนะไอ้สัตว์
เติมน้ำมันเติมน้ำมัน
อ๋อ
เขาใช้กฎเขาใช้กฎใหม่อย่างวะทีซีอ่ะ ไอ้แจ็ค
ไม่รู้อะไม่รู้เรื่องเลยผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
หรอไม่มีประกาศหรอวันนี้
ใช่ครับ
พวกไอ้บอลงอมนะเมื่อวานอ่ะดูยัง
ผมเพิ่งดูเมื่อกี้แหละน่าจะหนักเลยรอบนี้ จากอีอย่างกันอีกเนาะ
เอาจริงๆว่ามันก็มีส่วนสำคัญในการนัดกันเข้าแต่ว่าสุดท้ายแต่ไม่คิดก็ไฟแพ้อยู่ดีเว้ย อะไรปะ
ใช่ถ้าทำให้ชนะจะเป็นอีกภาพหนึ่ง
ใช่จะเป็นอีกภาพหนึ่งแต่ตอนนั้นมันแพ้ไง จำนวนคนที่อินเวดมาเตรียมมากกว่ามึงลองดูดิตี 3อ่ะใครไปอยู่กัน40กว่าคนไว้สัตว์มึงอยู่ได้ปะ
ไม่เอาอ่ะ
เออ
มันหาคนเข้าแก๊งในเวลาเดียวกันมันเก่งเนาะ
เออเก่งจริงไอ้เหี้ยแท็กอ่ะ
โอ้โหอ้าวไอ้เหี้ยเฮ้ยอยู่ในรถกัน
ถุงศพ
เรือมาถุง มาเวท
แม้ถ้าผมตีกับอินเวดผมก็สู้ไม่ได้เวลานั้นอ่ะจริงๆอ่ะ
โอเค ประเด็นนะ
ขอด้วยได้ไหมพี่ยู
กูมีอยู่
พี่เป๊ปอย่าลืมพกถุงด้วยพี่
กี่อันวะ
พี่เป๊ปพกถุงพี่เป๊ปพกถุงยังพี่
มาเดิน
ถุงก่อนเนาะ
พี่ไปครับถุงอ่ะ
นี่ไงครับอยู่นี่ไง
อันนี้ถุงอะไรนะพี่ถุงห่อใช่ไหม
ถุงห่อศพ
โอเค
แล้วพี่ไม่อุ้มเหรอ
เดี๋ยวเขาซื้อ
อะไร
เออเราขอร้องเพื่อนไปเถอะไป
กูขนลุกไปไอ้เหี้ย
เอา
115แล้วใครอีก
ใช่
เตยก่อนเลย
เอาให้เช็คขับเลย
873
แล้วหนึ่งในกระสุนนะ
73ฮะ เนิร์กว่าอะไร